ผมเรียนด้วยความสัตย์จริงนะครับว่า
ค่ะ
คนที่เขามาเชียร์มาสนับสนุนผมเนี่ย
อืม
เขามาเองโดยธรรมชาตินะ
อืมอืม
ผมไม่เคยไปวางระบบแบบนี้คุณยลรมก็รู้ผมไม่ค่อย
ค่ะ
ถนัดเรื่องสื่อเรื่องอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดที่เขามาสนับสนุนผมหรือมาเชียร์ผมหรืออะไรเนี่ยเขามาโดยธรรมชาติ
อืม อืม อืม
นะครับ แต่ว่านานๆทีเขาก็ขอโอกาสได้พบผม
อ๋อ ก็จะมีงานพบปะพูดคุย
มันไม่ใช่เหมือนกับงานหรอกครับเขาก็นัดกินข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็
ค่ะ อืมอืมอืม
เขาก็ไม่รู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
แต่เมื่อเขาต่างคนต่างมาเชียร์ผมกันเขาก็ติดต่อสื่อสารกันเขาก็นัดเจอกันก็อยากจะให้ผมไปบ้าง
อ่าอ่า ค่ะ อืม
ผมผมพูดเรื่องจริงนะผมไปผมก็ไปพบผมก็บอกว่า
อืม
พยายามอย่าไป จะเชียร์ผมก็เชียร์
อืม
แต่อย่าไปโจมตีไปว่าร้ายกับใครเขา
ค่ะค่ะ
เพราะผมคิดว่าไม่มีประโยชน์
ด้อมท่านเยอะไหมคะ
ผมไม่ทราบครับผมผมไม่ ผมไม่ได้เล่นโซเชียลด้วย
เออเอออ๋อท่านไม่ได้เล่นโซเชียลเลย
นะ ผมไม่ได้เล่นนะดูโทรศัพท์ผมเลยว่าโทรศัพท์ผมใช้แบบไหน
มีอ๋อเหรอคะมีไหมคะเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไร ติ๊กต็อกอะไร
เฟซเฟซบุ๊กผมมีครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ดูงานมันเยอะไม่ค่อยได้มีเวลาไป
อืม อืม อืม
ไปดูเรื่องพวกอย่างนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าใครแตะต้องท่านเนี่ยคือไม่ได้เลยนะโดนด้อมแบบอื้อหือ
ผมก็ไม่ทราบแต่ผมก็บอก
เล่นงานมากจนหลายคนกลัวแล้วนะคะเนี่ย
ทุกคนเพราะว่า ผมบอกว่า ถ้าเชียร์ผมสนับสนุนผมก็อยากให้เป็นอย่างผม
อืม เออเออ
คือผมพูดแต่งานของผมผมไม่ไปพูดเรื่องคนอื่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าจะเชียร์ผมก็ขอให้เชียร์ในงานที่ผมทำ
อืม อืม
นะใครก็จะว่าร้ายว่ากล่าวแล้วปล่อยเขาเพราะมันไม่จริงเมื่อมันไม่จริงแล้วเราต้องไปนั่งเถียงเขาทำไม
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ใช่ไหมแล้วถ้าเขาคิดร้ายกับเรา
เออ
พูดไปเขาก็ไม่เชื่อไม่ฟัง
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์เสียเวลา